ไม้อ่อน บทที่ยี่สิบสาม ที่จริงเขาก็หายแทบจะสนิทแล้วแต่ขี้เกียจไปโรงเรียนไม่อยากออกจากห้องไปพบหน้าใครด้วยเขาเลยแช่มันอยู่ในห้องทั้งวันยกเว้นแต่ออกไปกินข้าวซึ่งเขาก็กินมันคนเดียวในครัวนั่นแหละ กินแล้วก็เข้าห้องไปไม่มีใครยุ่งไม่มีใครต่อแยปิดประตูขังตัวเองเปิดเพลงดังลั่นให้มันกระแทกกระทันเข้าไปในตับไตไส้พุงเล่น เพลงโปรดที่สุดคือกาลิเลโอ กาลิเลโอไม่ผิดแต่ถูกลงโทษถูกประณาม เขาก็ว่าเขาไม่ผิดเหมือนกันกาลิเลโอ กาลิเลโอ เสียงเคาะประตูพร้อมกับเสียงเรียกเขาตะเบงเสียงเอตโรแหวกเสียงเพลงออกไป อะไรวะ เฮ้ยเปิดประตูหน่อยโว้ย พี่ชายคนที่สองของเขาเองคนนี้มีเมียเป็นเศรษฐีแดดแดที่สุดในจำนวนพี่สะใภ้เขาเกลียดพี่สะใภ้มากกว่าคนอื่น หล่อนขี้โอและชอบคบคนใหญ่คนโตตามยุคสมัยและดูเหมือนว่าหล่อนเคยบอกสามีของหล่อนว่าเขาจองหองเพราะพ่อรัก รักเหรอสายตาแทบไม่เคยมาแลยิ่งเวลานี้กำลังเพลินกับเพนท์เฮาส์หรูหราใหม่เอี่ยมเรือนหอสำหรับสาวสำอางโฉมคนใหม่เอี่ยมเหมือนกัน คนนี้เห็นจะรักมากเพราะถึงขนาดซื้อเพนท์เฮาส์และได้ยินพวกพี่ๆผู้หญิงนินทากันว่าอาปาของหล่อนต้องโอนเงินเข้าบัญชีให้ตั้งล้าน กัสนะเปิดประตูโดยไม่ได้หรี่เครื่องสเตอริโอเพราะฉะนั้นคนอื่นที่ยืนอออยู่หน้าประตูจึงผงะนิดหน่อย เฮ้ยแกจะบ้าเหรอในนะ พี่ชายคนที่สองของเขาแผดเสียงแข่งกับสเตอริโอแล้วก็เดินรีบไปปิดเอง เปิดเพลงอะไรกันวะขนาดห้องแอร์ยังดังออกไปถึงข้างนอกหนวกหูจะตายห่า พี่ชายคนที่สองคนที่สี่และพี่สะใภ้ทั้งคู่กับพี่สาวทั้งสามพี่เขยหนึ่งเดินเกาะกลุ่มกันเข้ามาในห้อง สมานพี่ชายคนที่สองทักเขาว่า แกหายดีแล้วนี่ว่าเมื่อไหร่จะไปโรงเรียนสักทีโตแล้วนะโว้ยนะรู้จักใช้หัวคิดซะบ้าง ป๋ามีลูกรุ่นหลังๆต้องเลี้ยงดูอีกหลายคนไม่เฉพาะแต่แก เขาคิดว่าเขาเป็นลูกมหาเศรษฐี พี่สาวคนที่สองที่มากับผัวต่อทันหลายวันหลายครั้งหลายหนแล้วที่เขามากันเป็นกลุ่มทั้งท้องแม่นี้และท้องแม่โน้นความจริงพวกเขาเองก็ไม่ถูกกันเท่าไรนักแต่พอมีโอกาสที่จะเหยียบกัสนะเขาช่างรวมหัวกันดีเหลือเกินเวลาเข้ามากันเป็นกลุ่มพอคนใดคนหนึ่งเริ่มด่าเขาก็จะต่อกันเป็นลูกโซ่ทีเดียว แกน่ะล้างผลาญกว่าเพื่อนอยู่อย่างสำราญยังไม่พอไอ้ลำพังขับรถเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเที่ยวหัวหกก้นขวิดนะไม่มีใครเขาว่าแต่ไอ้ที่ต้องเสียเงินเป็นล้านสำหรับความสนุกของแกมันเกินไป กัสนะนิ่งเงียบสะกดกลั้นอารมณ์ที่จวนจะระเบิดเอาไว้เขารู้หรอกว่าเขาผิดรู้แล้วเหรอโว้ยแต่มากรอกใส่รูหูกันตลอดเวลาอย่างนี้มันทนไม่ไหว เขามองดูปากห้าหกปากที่ผลัดขึ้นขยับขึ้นขึ้นลงลงเหมือนชักยนต์เขาหายแทบจะสนิทเท่านั้นที่จริงยังไม่ถึงกับหายดีนักบวกกับอารมณ์ที่กดดันอยู่ข้างในหัวของเขาเริ่มปวดตาพร่าเขานับหนึ่งถึงสิบอยู่ในใจ กาลิเลโอ กาลิเลโอ กาลิเลโอเป็นคนมีคุณประโยชน์ยังถูกลงโทษเพราะความไม่เข้าใจของมนุษย์สัมมหาอะไรกับคนไม่เคยทำประโยชน์อะไรเลยอย่างเขา แต่บางทีอย่างในขณะนี้เขาอยากจะลองมีแม่เหมือนกัน แม่ซึ่งเขาจะทำผิดก็ยังกอดเขาและอภัยให้ หรือมีพ่ออยู่ใกล้ชิดเขาบ้างก็ยังดีไม่ใช่ให้ใครมาบอกว่ารักแล้วก็ให้ใครๆนั่นมากลด่าว่าเขาเวลาเขาทำผิด เขานิ่งอั้นสะกดเอาไว้สะกดความโกรธซึ่งดูเหมือนกำลังจะขยายใหญ่ออกทุกทีภายในตัวของเขา อากัปกิริยาของเขาคงสะดุดใจพวกพี่ๆเพราะพวกเขาค่อยๆสงบปากคำลง สุมาลีคุณพี่ผู้ดีของเขาบอกพี่และน้องด้วยเสียงสะบัดสะบัดว่า ไปกันเถอะป่วยการ พี่เขยคนเดียวในที่นั้นดูจะอ่อนข้อกับเขาหน่อยกล่าวกับเขาว่า ป๋าให้มาถามว่าเมื่อไหร่จะไปโรงเรียน เขาเพิ่งเปิดปากออกมาตอนนี้เองย้อนถามว่า ทำไมป๋าไม่มาถามผมเองล่ะ ใช่เขาน้อยใจเพราะตั้งแต่มีเรื่องเขาเพิ่งเห็นหน้าป๋าสองครั้งเท่านั้นป๋ามาที่นี่แต่สุมาลีและพี่คนอื่นๆก็มากับป๋าด้วยเสมอคุมแจทีเดียวว่างั้นเถอะ สุมาลีขยับปากหล่อนอยากด่ามันนักดูมันถามถึงป๋าอย่างกับว่ามันเป็นลูกชายคนสำคัญที่สุดที่ป๋าจะต้องเอาใจมันแต่พี่สะใภ้คนที่สองซึ่งเคยเห็นฤทธิเดชคนไม่พูดอย่างกัสนะมาแล้วรีบกล่าวขึ้นเสียก่อนด้วยเสียงอ่อนๆป๋าไม่ค่อยมีเวลาเธอก็รู้นี่จ๊ะจะให้มากราบอ้อนวอนให้แกไปโรงเรียนงั้นเหรอ สุมาลีอดประชดไม่ได้หล่อนเสียดายเงินล้านที่ต้องชดใช้ให้ผู้เสียหายในกรณีนี้อย่างจับใจมันเป็นเงินที่ต้องสูญเปล่าจริงๆถึงแม้จะร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนก็เถอะบริจาคเป็นการกุศลเสียยังจะดีกว่าไปเถอะไปเถอะ พี่ชายคนที่สองตัดบทก่อนออกไปยังทิ้งท้ายอีกว่า แกอย่าจองหองให้มากนักเลยในนะรู้ตัวของตัวซะมั่ง พอประตูปิดเสียงกาลิเลโอ กาลิเลโอก็แผดก้องขึ้นมาทันทีดังยิ่งกว่าเก่าพี่ชายรองส่ายหน้าด่าออกมาพร้อมๆกับพี่ชายคนที่สี่เวนไอ้ห่า ขี้เกียจอยู่บ้านโรงเรียนก็ไม่อยากไปแล้วอดนึกถึงศักดาไม่ได้เสียแรงเป็นลูกพี่เขาน่าจะตายดีกว่าให้ศักดาตายถึงจะไม่ใช่ความผิดของเขาโดยตรงแต่เขาก็อดโทษตัวเองไม่ได้เพราะมือของเขามันแย่ ฝีมือฝีตีนแย่มากรถถึงได้คว่ำไม่ได้สมกับที่พวกนั้นมันยกย่องเขาว่าเป็นลูกพี่เสียเลยกัสนะออกจากบ้านทุกวันเขาเตร็ดเตร่ไปตามที่ต่างๆตามศูนย์การค้าทั้งหลายแต่ไม่ได้มั่วกับใครเพราะเขาไม่มีเพื่อนอื่นนอกจากแก๊งผีเสื้อของเขาซึ่งเขาก็ไม่อยากพบพวกนี้อายมัน เขากลับเข้าบ้านตอนค่ำๆได้เวลากินข้าวแล้วเขาก็เข้านอนเด็กลูกจ้างบอกเขาว่ามีโทรศัพท์มาหาเขาสองสามวันแล้วแต่ก็ช่างเถอะเขายังไม่อยากพูดกับใครแม้แต่จามิกรไอ้หนูนิสัยดีกว่าคนอื่นนั่น แวบหนึ่งเขานึกถึงพี่สาวของจามิกรหล่อนมีอะไรอะไรหลายอย่างคล้ายจามิกรโดยเฉพาะความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์แต่เขาไม่อยากพบใครอยู่ดีแม้แต่หล่อน เช้านี้เขาออกจากบ้านแต่เช้าอีกออกมาแล้วถึงได้นึกขึ้นได้ว่าเป็นวันเสาร์ซึ่งโรงเรียนหยุดมิน่าเล่าใหญ่คุณพี่แปดสาแหรกทั้งๆที่ไม่มีเลยสักสาแหรกเดียวจึงได้จ้องมองเขานัก แต่หล่อนคงเกลียดน้ำหน้าเขาจนไม่อยากพูดด้วย กัสนะขับรถพลางคิดว่าจะไปไหนดีเช้านี้อารมณ์ของเขาปลอดโปร่งพอที่จะนึกคิดอะไรดีๆขึ้นมาบ้างเขานึกถึงพี่ชายคนที่สามสุมิตรพี่คนนี้ถึงจะประหยัดกว่าคนอื่นแต่ก็เข้าใจอะไรอะไรดีกว่าคนอื่นอาจเป็นเพราะได้พี่สะใภ้เป็นครูซึ่งโดยฐานะแล้วยากจนกว่าสะใภ้อื่นๆแต่พี่สะใภ้คนนี้ของเขาธรรมดาแล้วไม่ชอบยุ่งกับใครแม้จะพูดกับเขาก็แทบจะนับคำได้ทว่าเขาก็ชอบหล่อนกว่าใคร ใจคิดว่าจะไปหาพี่ชายแต่พอผ่านทางแยกเขากลับเลี้ยวไปทางซ้ายเสียนี่ ไปไหนก็สนามเทนนิสที่จามิกรกับพี่สาวเคยไปซ้อมด้วยกันทุกทีนั่นแหละ จามิกรกำลังวิ่งไล่เก็บลูกเหยงเหยงอยู่กลางสนามเสียงพี่สาวของเขาหัวเราะเยาะเย้าแย่น้อง อ้าวเด็กเก็บลูกว่ะตีไปทีไรก็เก็บทุกทีไม้น่ะโยนทิ้งดีกว่าไร้ประโยชน์ว่ะ เธออุตส่าห์เป็นคู่ซ้อมให้ตัวเองน่ะตีส่งเดชคนอยู่ทางดันตีไปอีกทาง พอเหลือบเห็นลูกพี่เข้าเลยโยนไม้ทิ้งจริงๆยกมือกระโดดโยงโยงเฮ้พี่นะ กัสนะไม่ทันสังเกตว่าที่มานั่งริมสนามมีคนนั่งอยู่หลายคนและคนหนึ่งก็คือวิภาดาหล่อนจ้องเขม็งพี่นะไปไหนมาน่ะ เฮ้อโทรไปหาที่บ้านตั้งหลายหนไม่เคยเจอเลยโรงเรียนก็ไม่ได้ไปพี่นาลาออกแล้วหรอ ยังไม่รู้ เขาตอบจามิกรตามองเลยไปยังจินดาราซึ่งกำลังเดินจากกลางสนามเข้ามาทักทาย หวัดดีฮะ หวัดดีเป็นไงมั่งน่ะหายแล้วหรอหล่อนพูดกับเขาเหมือนพูดกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน หายแล้วฮะ แล้วทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะหล่อนถามเกือบสอบแล้วนะ คราวนี้เขานิ่งอึ้งเพราะไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดี บทที่ยี่สิบสี่ กัสนะนิ่งอึ้งไปนิดหนึ่ง ซุ้มเสียงของจินดาราเป็นกันเองก็จริง แต่หล่อนถามราวกับว่าหล่อนเป็นพี่สาว สัญชาตญาณผู้ชาย ซึ่งธรรมชาติกำหนดมาให้เป็นเพศที่มีกำลังกายเข้มแข็งกว่าหญิง และกำลังอยู่ในอารมณ์อวดดีด้วย ทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจนัก ทว่าก็ชอบหล่อนมาก จนกระทั่งความไม่พอใจนั้นถูกลบกลบหายไปในเวลาประเดี๋ยวเดียว เขาตอบว่า ยังไม่หายดีนี่ อะไรขับรถได้แล้วยังบอกว่าไม่หายดีอีก เห็นนายจาบอกว่าโทรไปบ้านหลายหนไม่อยู่สักที พูดถึงตอนนี้ก็หยุดชะงักนิดหน่อยเหมือนเพิ่งนึกขึ้นมาได้ เอ ออกจะยุ่งกับนายคนนี้มากไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวพี่แกคิดว่าเราสนใจพี่แกเป็นพิเศษ ปากไวเท่าความคิดพูดออกมาทันทีว่า อย่าหาว่ายุ่งหรือวุ่นวายนะ เห็นเป็นเพื่อนกับนายจาก็เลยหวังดีน่ะ ไม่อยากให้สอบตก พี่นะ เป็นไงมั่ง มานี่เถอะ ให้พี่จินเขาหวดกับพี่วิไปก็แล้วกัน กัสนะมองไปยังวิภาดาและจาริกา ซึ่งยังคงนั่งอยู่ริมสนามไม่ห่างเกินไปนัก เพราะฉะนั้นเมื่อเขามองไปจึงสบตากับวิภาดา เห็นสีหน้าและแววตาอันท้าทายและชิงชังของหล่อน เมื่อเขาเบนสายตาไปยังจาริกา ก็พบใบหน้าหวานอย่างผู้หญิงแท้ๆ หญิงนิดๆกำลังมองดูเขาอย่างทึ่งอยู่ไม่น้อย สัญชาตญาณของเพศแข็งแรงดังกล่าวแล้ว ทำให้กัสนะรู้สึกเหมือนเขาเป็นพระเอก เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้หญิงแบบจาริกา ขณะเดียวกันสาวน้อยผู้มีความอ่อนแออ่อนไหว เร้นลึกอยู่ภายใต้กริยามารยาทที่คุณย่าเฝ้าปั้นมาแต่เยาว์วัยก็มีความรู้สึกวามวาบอย่างไรพิกล เหมือนไม้เลื้อยอ่อนแอบอบบาง ซึ่งพร้อมที่จะเข้าตวัดรัดอาศัยลำต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงกว่า มือของวิภาดาที่จับมือจาริกาอยู่ บีบแน่นขึ้นนิดหน่อย จนจาริการู้สึก พอดีจินดาราเดินมาถึง วิออกมาหวดกัน คู่ซ้อมแกมาแล้วไงล่ะ ทุเรศ ใคร ฉันหรือว่านายกัสนะ ไอ้เจ้ากัสนะนั่นแหละ แกด้วย ผู้ชายเฮงซวยทะเลาะกับผู้หญิงอย่างนี้ แกยังจะไปทำให้มันหยิ่งขึ้นอีก ไอ้จิน เฮ้ย ออกมาหวดกันดีกว่านะวิ ไม่ ฉันนั่งดูดีกว่า เดี๋ยวคุณยายก็มารับแล้ว งั้นก็ตามใจเขา ไปน็อกบอร์ดคนเดียวก็ได้ จินดาราขยับจะวิ่งไปยังคอร์ตสำหรับน็อกบอร์ด ซึ่งอยู่สนามด้านตรงข้าม จาริกาบิดมือออกจากมือวิภาดาพร้อมกับลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หนูไปด้วยพี่จิน จินดาราหัวเราะ จะหัดน็อกบอร์ดบ้างเหรอคุณกลาง จินดาราหันมามองวิภาดา เฮ้ยวินั่งคนเดียวก่อนนะคุณกลางเกิดฟิตอยากหัดน็อกบอร์ดขึ้นมามั่งแล้ว วาจาเผ็ดร้อนออกมาคั่งอยู่ที่ริมฝีปากของวิภาดาซึ่งถ้าหากวาจาเหล่านี้ไม่ถูกสะกดเอาไว้แล้วคงพรั่งพรูออกมาอย่างหยาบคายที่สุด ความเกลียดชังกัสนะเพิ่มมากขึ้นอีกมันคงจะชอบคุณกลางเห็นมันมองดูคุณกลางก็พอจะรู้หรอกคุณกลางก็จริตนักทำท่ายิงแต่ที่แท้ท่าทางจะเจ้าชู้ไม่หยอกเหมือนกันเห็นมันรูปหล่อหน่อยจ้องเป๋งทีเดียวไอ้จินก็ตัวดีตัวมันแรดคนเดียวไม่พอยังมาฉุดคุณกลางให้แรดไปกับมัน อันความรู้สึกของวิภาดานั้นไม่ใช่ความรู้สึกอิจฉาริษยาอย่างผู้หญิงจะพึงอิจฉาริษยากันทว่ามันล้ำลึกยิ่งกว่านั้น ความเกลียดชังผู้ชายที่มาติดพันมารดาความฝังใจที่ว่าพ่อของหล่อนอ่อนแอไม่รับผิดชอบลูกเมียความรู้สึกเหล่านี้เหมือนเมล็ดพืชที่ถูกฝังอยู่ในดินและค่อยๆเติบโตงอกงามออกดอกออกผลมาเป็นความวิปริตบางอย่างหล่อนเห็นจินดารากับจาริกาหยุดยืนคุยกับกัสนะและจามิกรที่สนามอีกด้านหนึ่งหากอารมณ์ของวิภาดาเป็นเชื้อเพลิง มันก็กำลังถูกจุดด้วยไฟจนลุกโพลงคุณกลางนะคุณกลางทำท่าหยิ่งจองหองดีนัก ลูกแมวเคราะห์ร้ายไม่รู้หลงปีนเข้ามาทางไหนตัวนิดเดียวน่ารักเดินร้องแง้วแง้วเข้ามาหยุดยืนข้างเท้าสัญชาตญาณอยากทำลายเกิดขึ้นมาในอารมณ์วูบหนึ่งวิภาดายกเท้าเหวี่ยงตวัดออกไปถูกแมวตัวน้อยกระเด็นหวือร้องแป๊ว มันคงจะจุกและเจ็บมากแทนที่จะวิ่งหนีไปอย่างปราดเปรียวมันลุกขึ้นสมซานเมื่อครู่นี้วิภาดาอยากฆ่ามันให้ตายแต่เมื่อเห็นมันสมซานหล่อนกลับสงสารมันอย่างลึกซึ้งวิภาดาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วประคองลูบหลังมันแผ่วเบาน้ำตารื้นหน่วยตาอารมณ์ของหล่อนเหมือนประหลอดกระทบร้อนจัดทีและหนาวจัดทีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรูดปราดแบบนี้เสมอประเดี๋ยวเดียวนางเหมียวตัวน้อยก็ลุกขึ้นได้อย่างกระฉับกระเฉงมันโก่งตัววิ่งผละไปอย่างรวดเร็ว พอดีกับรถของคุณยายเล็กวิ่งมาหยุดข้างๆคอร์ดคุณยายเล็กชะโงกหน้ามองผ่านรั้วตารางโปร่งมองดูวิภาดา อ้าวหนูกลางไปไหนเสียล่ะ อยู่กับจินจาทางโน้นค่ะ คุณยายทำท่าไม่สบอารมณ์นักเมื่อเห็นกัสนะอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเด็กหนุ่มสาวทั้งสี่คนเห็นคุณยายเล็กแล้วจามิกาบอกคู่แฝดของเขาว่า อาม่าคุณกลางมาแล้ว จินดาราหัวเราะคิกแต่คุณกลางของคุณยายเพียงแต่ยิ้มยิ้มหล่อนได้รับการอบรมให้ปล่อยอารมณ์แต่พองามเสียจนเคยชิน ดูดูแล้วหล่อนน่าจะถอยกลับไปเกิดย้อนหลังสักสามสิบปีเป็นอย่างน้อย หล่อนได้รับการอบรมแบบเดียวกับที่คุณยายเล็กของหล่อนได้รับมาไม่มีผิด จนบางครั้งใจจันเองยังอดคิดไม่ได้ว่า คุณยายเล็กของหล่อนเลี้ยงจาริกาเหมือนทดแทนความบีบคั้นความผิดหวังซึ่งน้าจิตมักกล่าวเสมอว่าเป็นความผิดของมารดา ทุกคนเดินไปคารวะคุณยายเล็กรวมทั้งกัสนะคุณยายเล็กทักทายด้วยสองสามคำแล้วก็ชวนจาริกากับวิภาดากลับ แปลกแฮะคุณยายเขาชอบพี่วิได้เมื่อก่อนนี้หาว่าพี่วิรุงรังมั่งเหมือนผู้ชายมั่งแม่ไม่ดีมั่ง จามิกรปลารภจินดาราว่า ดีแล้วนี่คุณกลางเขาจะได้มีเพื่อนไอวิน่ะมันบ้าๆบอๆก็จริงแต่มันเป็นเพื่อนที่ดีนะมันไม่เคยว่าอะไรอะไรใครเลย ยกเว้นพี่นะ จามิกรขัดจินดาราแก้ตัวแทนเพื่อนว่า ก็เคยทะเลาะกับมันนี่ หล่อนมองดูกัสนะพูดเรื่อยๆว่า อย่าไปถือสามันเลยแล้วนี่คุณจะไปไหนอีกล่ะกัสนะ ผมจะแวะหาพี่ชายผม แล้วเมื่อไหร่ถึงจะไปโรงเรียนล่ะเดี๋ยวสอบตกแล้วก็น่าเสียดายนะ จินดาราหยุดเว้นระยะนิดหน่อยจึงถามว่า แล้วเรื่องอะไรอะไรเรียบร้อยแล้วหรอเรื่องรถเรื่องศักดาน่ะ รู้อยู่หรอกว่าหล่อนถามเพราะหวังดีแต่กัสนะก็อยากจะรำคาญหล่อนคงวุ่นวายและเป็นที่ปรึกษาของจามิกรเสียจนเคยตัวเลยถามเขาอย่างกับว่าหล่อนเป็นพี่สาวของเขาด้วย แต่พอมองเห็นหน้าแจ่มใส หน้าซึ่งคงทำให้ทุกคนสบายใจเพราะปราศจากปัญหาเหมือนท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งอยู่เสมอกัสนะก็อดยิ้มนิดๆไม่ได้ เรียบร้อยแล้วฮะ คุณยายบ่นทันทีที่รถเลี้ยวออกจากสนามเทนนิส พ่อแม่หนูเขาจ้องปล่อยยายจินเสียเหลือเกินไว้ใจให้ตะลอนตะลอนไปกับตาจาทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างนี้ก็เที่ยวนัดพบใครต่อใครสบายไปเท่านั้นเองตาจามันยังเด็กจะไปมีปัญญารู้ได้ยังไงว่าอะไรควรไม่ควรใครดีใครชั่ว อีกหน่อยเถอะเดี๋ยวเสียคนกันหรอกยายจินน่ะ วิภาดาเกือบจะแก้แทนจินดาราอยู่แล้วเพราะหล่อนรักจินดาราไม่อยากได้ยินใครว่าเพื่อนแบบนี้แต่ก็ชะงักเอาไว้ทันอย่าขัดคอคุณยายดีกว่าประเดี๋ยวเสียคะแนนหมด คุณยายชำเลืองดูหลานสาวผู้นั่งอยู่ตรงกลางแม้ว่ากิริยามารยาทท่าทางของจาริกานั้นหล่อนจะอบรมมาจนได้ดังใจแต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณยายมักจะแอบวิจารณ์หลานกับคนสนิทสนิทอยู่เสมอคือ หนูกลางรู้สึกว่าจะเจ้าชู้ เมื่อคุณยายรู้สึกดังนี้จึงคอยระวังอยู่เสมอและอดหงุดหงิดไม่ได้เมื่อเห็นจาริกามีท่าทางเงียบขรึมไป คุณยายหาว่าหล่อนเงียบขรึมเพราะกำลังฝันถึงผู้ชายที่หล่อนสนใจ เฮ้อ เลี้ยงหลานไม่ได้อย่างใจเลยอยากให้มองผู้ชายทุกคนด้วยหางตาไม่ต้องคิดง้อคิดอาศัยยิ่งอยู่เป็นโสดตลอดไปอย่างยายยิ่งดีเขาอยู่กันถมเถไปสู้ยายวิภาดาก็ไม่ได้ถึงกิริยามารยาทจะไม่เรียบเฉียบแต่ความหยิ่งทะนงของลูกผู้หญิงนั้นถูกใจยายนัก หนูกลางอะไรนั่งใจลอยน่าเกลียดเป็นผู้หญิงนั่งใจลอยยายพูดตั้งหลายคำหนูก็ไม่ได้ยิน ขอประทานโทษค่ะคุณยายว่าอะไรคะ แล้วไปเถอะไม่ได้ยินก็ คุณยายทำหน้าบึ้งนิดหน่อยจาริกาถอนหายใจยาวหล่อนอยากจะร้องเฮ่อออกมาดังๆด้วยความเบื่อหน่ายหล่อนเบื่อความจู้จี้จุกจิกแบบนี้เสียนี่กระไรแต่หล่อนก็ต้องสะกดกลั้นกลืนมันลงไปเพราะถ้าหล่อนขืนชูมือร้องเอตโรออกมา อย่างที่เคยเห็นจินดาราเคยทำท่าล้อมารดาคุณยายคงลมใส่ แล้วหล่อนก็ต้องขอโทษซ้ำอีกด้วยวาจาอันเรียบร้อยและไม่แสดงอารมณ์ ยายบอกหนูว่าหนูอยากไปไหนก็ให้ไปกับหนูวิภาดายายจะแวะบ้านคุณนายนพเก้าเอารถไปเถอะ เย็นๆสักสี่โมงค่อยส่งรถมารับยายไปกับหนูวิภาดาไม่เป็นไรหรอก คุณยายยิ้มน้อยๆหนูวิภาดาเหมือนผู้ชายแต่ก็ไม่ใช่ผู้ชายอย่างนี้ไว้ใจให้เที่ยวด้วยกันได้จะดีกว่าพี่ของหนูแท้ๆซะอีกละกระมังยายจินน่ะไว้ใจไม่ได้เพื่อนผู้ชายแยะนักน่าเกลียด